ทำอะไรลูก <laughs> เออ โอ้รถไฟ โอ้โห อะไรอะลูก
ชานชาลาที่เก้า
อันตรายที่เก้าอ่ะ
ทำไม
มาแล้ว ถอยหลังเข้าเข้าเลขที่เท่าไหร่เนี่ย
อันนี้รถใหม่
<laughs> ที่ไหนเนี่ย
ที่กรุงเทพ
<laughs>
ที่สำคัญ
พิพิธภัณฑ์
รถไฟ
อ๋อรถไฟไทยเนี่ย อืม อืม เฮ้ย <laughs> อืม ไฟเพียบ นี่ ไปไหน
มีไฟเยอะ
ไหน เออมีรถไฟด้วย สวยเลยว่ะขอโทษครับ เฮ้ยโห
ไปเลย
โอ้
เลย
เต็มเลย ใช่ป่ะ ตั๋วรถไฟเพียบเลย น่า ไป โอ้ เพียบเลย นู่น นี่นี่นี่สวย โอ้โห
มีหลายแบบเลย
อะไร
มีหลายแบบเลยนี่ เปิดได้แล้วเหรอ
อืมขึ้นไป
มีหลายชั้นจัง
<laughs>
มีทั้งสามชั้นเลย
โอ้รถไฟ <laughs> ขับรถไฟอ่ะ <laughs> เอา ไปไหนครับนี่ ไปไหนครับ <laughs> ไปไหนครับผม อืม
หมูตัวต่อเหมือนกันเลย
เขาเขียนว่าอะไรสรุป งานซ่อม
งานซ่อม
ส่วนล่าง
หัวล่าง
รถจักร
หัวล่างรถจักร
ใช่เก่งมาก โย่
เดี๋ยว
<laughs> ฮะ
นี่ไงกรุงเทพ
เออกรุงเทพไง
ไปดูได้ โอ้โหเดินช้าจัง
<laughs> ใจเย็นดิลูก นะครับ จับตังครับ <laughs> ไหนโชว์ดิ เย้